จากหน่วย บีโปร 61 ครับ MDRT ปี 2020 ด้วยครับ สวัสดีครับ คุณแนท
สวัสดีค่ะใช่ค่ะพี่เจอรี่
โอเคแนทเนาะโอเค
<laughs> ค่ะ
เราเรียกชื่อเล่นแล้วกันเนาะจะได้สบายๆคุ้นเคยกันครับ
สบายสบายค่ะ
แนทครับ
ค่ะ
เป็นนักเรียน FA Prime ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะมาทำงานที่ AIA อยากทราบนิดนึงเรียนที่ไหนมายังไงครับ
ก็จริงๆนั้นเรียนที่จบ คณะเศรษฐศาสตร์ค่ะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ
ครับ โอ้แถวบ้านพี่เลยเนี่ย <laughs> จบเศรษฐศาสตร์
<laughs> ใช่แล้วก็เรียนจบโทค่ะจบโท MBA ค่ะที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
ครับ ตอนเรียนย้อนไปตอนนั้นเราฝันอยากจะจบมาแล้วทำงานอะไรครับ
จริงๆตอนที่เรียนอ่ะพี่คือแบบว่าแนทไม่ได้มีความฝันอะไรเลยเพราะว่า
ครับ หลับสนิทหลับสนิท
เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ครับ
ว่าเราวันเนี้ยเราจะต้องเอ็นติดในมหาวิทยาลัยที่เป็นแบบรัฐบาลที่มีชื่อเสียงให้พ่อแม่ภูมิใจนะคะก็เลยแบบว่าแนทก็เลยเลือกไว้ค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ พอแบบเอ็นติดแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของพ่อคุณแม่ค่ะแต่ทีนี้คือแบบว่าพอเราทำงานไปสักพักหนึ่งเราก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเรามีวุฒิปริญญาโทเนี่ยเราอาจจะก้าวหน้าในอาชีพกว่านี้อะค่ะก็เลยเหมือนกับว่าเก็บเงินแล้วก็เรียนเองค่ะ
ครับ ครับ อ๋อเก็บเงินเรียนต่อโทเอง
ใช่ค่ะ
ครับ ก็จบตรีจบโทพูดง่าย
ใช่ค่ะ
ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่ก็เรียกง่ายทำงานมาหรือเรียนจบมาตอบความฝันของตัวเองด้วยและรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับนี่ก็เช่นกันแล้วจบมาทำงานอะไรครับ
ใช่ค่ะ จบมาตอนแรกอะคือแนทเป็นคนที่ชอบในงานของการ marketing งานการตลาดนะคะเพราะว่าแนทชอบที่จะเจอคนอยู่แล้วอะนะคะก็จบมาแนทก็เลยลองบริษัทของเป็นบริษัทเป็นครอบครัวค่ะเป็นบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้บ้านนะคะแล้วก็ลองในส่วนของทำเป็น
ครับ ครับ ครับ
marketing ในทางการตลาดออนไลน์ทาง magazine ทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นงานที่เราแบบรู้สึกว่าเราโอเคมากเราชอบนะคะเราชอบกับงานนี้แต่ว่าจุด
อืม ครับ ครับ
พลิกผันที่ต้องออกจาก ในส่วนของงาน marketing เนี่ยก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่อีกแล้วเพราะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคือมีลูกประมาณ4คนใช่ไหมคะแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ในครอบครัวเนี่ยจะไม่มีใครที่เป็นแบบราชการเลยข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยตอนอายุเยอะขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีสวัสดิการเลยที่เขาจะแบบว่าเบิกได้นะคะแล้วก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวนัทจะไปลองไปสมัครสอบที่ธนาคารออมสินค่ะ
ครับ อืมครับ อืม ครับ อืมครับก็เลยไปทำงานธนาคาร
ด้วยความที่เราอ่ะแบบว่าจบมาสายเศรษฐศาสตร์ด้วยเราก็เลยต้องแบบลองไปสายแบงก์ก่อนดีกว่าน่าจะเป็นทางของเราค่ะ
ครับ อย่างที่เห็นในรูปนี้ใช่ไหมครับนี่สมัยตอนที่ทำงานอยู่แบงค์
ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือตอนที่ทำงานอยู่ที่ธนาคารออมสินนะคะก็อยู่ประมาณ7
ครับ ครับ
ปีค่ะ
แล้วนี่ทำไมนี่ทำงานการออมสินแต่ว่ามีขายไข่ด้วยเหรอครับ
ก็คือว่าด้วยความที่ตอนที่ทำงานนะคะ
ครับ
นะก็ด้วยเงินเดือนของรัฐวิสาหกิจในเงินเดือนเขาจะค่อนข้างไม่ได้เยอะแล้วก็จะเป็นแบบเป็นขั้นบันไดนะคะ
อืม ครับ ครับ
ก็เงินเดือนไม่เพียงพอ
อืมครับ
จุดของแนทก็คือว่าแนทก็เลยคุยกับสามีว่า เรามีค่าใช้จ่ายแล้วก็พอเราจะเริ่มสร้างครอบครัวเนี่ยคือเรามีลูกด้วย
ครับ ครับ
และก็เลยคิดว่าโอเควันนี้เราต้องหารายได้เสริมค่ะรายได้เสริมเพื่อที่จะมาแบบจุนเจือครอบครัวนะก็เลยคิดว่าถ้าเราทำงานธนาคารถูกไหมคะนะทำในฝ่ายของเงินฝากนะก็
อืม ครับ ครับ
สมมติว่าปิดสาขาบ่าย 3 โมงครึ่งพอ
ครับ
4 โมงครึ่ง 5 โมงนะก็ออกจากที่ทำงานนะคะแล้วก็ขนของกันมาขายของที่ตลาดนัดนะคะ
ครับ ขยันเนาะ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วคือเราพื้นฐานของแนทเป็นคนที่ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่แล้ว
โอ้นี่คือขายเสริมเป็นขายข้าวกล่องอะไข่เจียว20-30 บาท
ใช่ ตอนแรกก็คือเริ่มเนี่ยแนทไปซื้อแฟรนไชส์เป็นแบบขนมแพนเค้กอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ขาย แล้วก็คือขายได้แบบการตอบรับที่ดีนะคะ
ครับ
ใช่ แล้วพอทีนี้คือเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าอ้าวไหนๆเราก็ขายแล้วเดี๋ยวเราขายข้าวไข่เจียวไปด้วย เพราะว่าต้นทุนมันก็ไม่สูงเราก็ไม่ได้เตรียมของเยอะอะค่ะ
อ่า ครับ
ใช่ ก็เลยขายควบคู่กันนะคะ
อืม
ซึ่งในระหว่างที่ตอนที่ก่อนที่แนทจะมาทำงานธนาคารเนี่ย ตอนระหว่างตอนเรียนอะแนทก็จะมีการสอนพิเศษด้วย
ครับ
สอนพิเศษตามบ้านตามกวดวิชาคือเราหาเงินมาตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะ
ผมพูดขยันมากจริงๆนะครับครับบอกได้ไหมว่าตอนอยู่ธนาคารตอนนั้นรายได้ประมาณเท่าไหร่
ใช่ รายได้เหรอคะก็ ตอนที่นะอยู่มา7 ปีอะปีสุดท้ายอะรายได้เดือนละประมาณ20,000ถ้วนค่ะ
20,000ถ้วนแล้วมาขายทำกิจกรรมเสริมขายอาหารขายของเพิ่มเติมเนี่ย
ค่ะ
รวมๆแล้วได้เท่าไหร่ฮะเดือนหนึ่ง
ก็ ไม่เกิน3-4 หมื่นค่ะ
รวมแล้ว
ใช่ค่ะ
พอไหมสำหรับครอบครัว
คือถามว่าพอไหมคือมันก็พอ ในมุมของว่าเราสองคนสามีภรรยาคือพอแต่ว่า
ครับ
ถ้ามองในมุมของว่าเราจะต้องเลี้ยงลูกเราจะต้องมีเงินที่จะ
ครับ
ส่งลูกเรียนหรือมีเงินที่พอที่จะ support พ่อแม่ในวันที่พ่อแม่เขาต้องการใช้เงินหรือป่วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่เพียงพออะค่ะพี่เจรีค่ะ
ครับ ในภาพเมื่อกี้ไม่เห็นสามีเจียวไข่อยู่เนาะ
<laughs> สามีอยู่ข้างๆนั่นแหละค่ะ
แต่นี่ไม่ใช่สามีนะครับนี่พี่แก๊กนะครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ผู้บริหารของ AIA นะครับผมก็โอเคก็มาทำงานที่ AIA หลังจากนั้นแสดงว่า7 ปี จบการทำงานที่ธนาคารใช่ไหมครับแล้วย้ายมา
ใช่ค่ะ
AIA เลยป่ะ
ก็ คือจุดเปลี่ยนตอนนั้นอะคืออย่างที่แนทบอกใช่ไหมคะรายได้ไม่เพียงพอใช่ไหมคะแนทก็เลยบอกมองหาแล้วว่ามันจะมีงานไหนนะที่เราอะสามารถที่จะเปลี่ยนงานคืออาจจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนไม่ทำธนาคารเลย
ครับ ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าด้วยความที่เราอะไม่ได้เริ่มที่จะหาสักที
อือฮึ ครับ
ก็ไม่ได้เปลี่ยนสักทีอะค่ะ
อืม
ใช่ก็มีอยู่วันหนึ่งก็คือหัวหน้าค่ะหัวหน้าในอาชีพของแนทเองนะคะก็คือคุณพรเพชรเหล่าพิพัฒนานะคะ
ครับ ครับ
แล้วหัวหน้าเนี่ยเขาเหมือนแบบว่าเอาเช็คอะมาเข้าธนาคารที่สาขาเนี่ยแล้วพอดีว่าเหมือนกับดวงสมพงษ์กันอะนะคะแนทก็ว่างอยู่ก็นั่งรอตรงติดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้มีการพูดคุยกันนะคะหัวหน้าก็มีการเหมือน
อืม ครับ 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 อืมครับ
fact finding นะเล็กๆนะคะว่าแบบว่า
อืมครับ
ทำงานมากี่ปีแล้วเงินเดือนเป็นยังไง
เอ๊ะปกติลูกค้าเอาเช็คมาธนาคารก็จะโดนธนาคารชวนฝากเงิน
แล้ว อ๋อใช่ค่ะก็เป็นบางครั้งนะคะ
แต่นี่กลับโดนขายอาชีพแทน
ใช
อ่าครั่บแล้วทักทายแล้วคุยแล้วเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ก็คือนายก็เลย หัวหน้าบอกว่าทำไมถึงยังอยู่ที่นี่ล่ะทั้งที่เงินเดือนอ่ะก็ไม่ได้เยอะ
อืม ครับ
แล้วเราก็คือจบปริญญาโทแล้วนะคะแล้วก็มี
ครับ
IC license ด้วยเพราะว่าในสอบเพราะว่าในต้องไปขายกองทุนกับที่สาขาด้วยให้สาขาค่ะ
อืม ครับ ครับ
ใช่แล้วนายก็บอกว่า นายก็ต้องการที่จะเปลี่ยนงานเหมือนกันนะคะนายก็พูดประมาณนี้นะคะเหมือนแบบนายก็แบบเปิดเลยอะช่วงนั้นนายก็คือไปเปิดอะค่ะแล้วทีนี้หัวหน้าก็บอกว่าโอเคก็คือวันนี้เรามีแบบโครงการ
ครับ อืม
FA นะพี่มีโครงการ
ครับ
FA จะมาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งนายก็ไม่รู้ว่าภายใต้ของ AIA คือหัวหน้าไม่ได้แจ้งนะคะ
ครับ
แล้วก็บอกว่ามันเป็นยังไงคะอย่างเงี้ยหัวหน้าก็แจกนามบัตรให้แนะแล้วก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่ง แต่นัทอะรู้สึกว่าเอะใจนิดนึงว่างานอะไรเนาะที่แบบเขาจะมาชวนเราไปทำงาน
ครับ
ปกติก็ไม่มีใครชวนไปทำงานถูกไหมคะพี่
ฮะ ครับ
อ่ะหนูก็เลยคิดว่าแบบถ้าไม่ใช่ขายตรงก็มันก็ต้องเป็นงานอะไรที่มันดีอ่ะไม่งั้นคนจะไม่กล้าชวนเรานะคะก็เลยแล้วก็เลยแบบมีการค้นหาข้อมูลด้วยตัวเองนะคะแล้วก็มีการ
อืม ครับ หาคำว่า FA ว่าคืออะไร
ใช่
ฮะ
หาใน Google เลยค่ะพี่
แต่หัวหน้าไม่ได้บอกใน
ใช่
detail
หัวหน้าก็ไม่ได้บอกค่ะเพราะมันไม่ได้มีเวลามากใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่าคือแนทไปสนใจว่าเขาชวนอะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วหัวหน้าบอกว่ามีงาน
ครับ ครับ
COP
ครับ
นะคะใกล้จะถึงแล้วอยากจะชวนแนทไปฟัง
COP ก็เหมือนงานนี้แต่เราจัดที่โรงแรมนะครับตอนช่วงไม่มีโควิด
ใช่ ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็เรียกว่า Open House อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วพอทีนี้แนทก็เลยตัดสินใจโทรไปหาหัวหน้าว่าโอเคแนทสนใจที่จะไปฟังค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เลยมีนัดการนัดหมายกันแล้วก็ไปฟังกันค่ะใช่อันนี้คือการเข้ามาในอาชีพของแนท
ครับ ไปฟังครั้งนั้น คือรู้สึกได้อะไรจากในเวทีนั้นไหม
คือความรู้สึกของแนทอะตอนที่ไปฟังอะแนทก็ไปกับสามีใช่ไหมคะเพราะว่าแนทกลัวว่าแบบวิอันนี้คือเขาจะมาหลอกแบบไปขายตรง
ครับ เหมือนช่วยคิดช่วยตัดสินใจเพื่อปลอดภัยด้วย
ใช่ค่ะใช่แล้วก็คือพอแนทฟังอะแนทรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีงานอย่างนี้ด้วยเหรองานที่แบบแฟร์มากงานที่ให้รายได้เราคือถ้าเราทำได้เราเอาไปเลย
อือฮึ ครับ ครับ
คือตอนที่แนทอยู่สายแบงก์อะคือด้วยความที่เป็นแบบแบงก์รัฐบาลนะคะก็คือทำเท่าไหร่ก็คือได้เงินเดือนเท่าเดิมนะคะมันก็เลยรู้สึกว่าการที่เราเป็นคนที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราขยันเรารู้อยู่แล้วว่าเราสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่างานนี้มันแฟร์มากเราอยากจะลองเราสนใจที่จะเข้ามาในโครงการนี้เลย
อืม ครับ อืม ครับงานนี้ก็คือทำมากได้มากทำน้อยได้น้อ่ยไม่ทำไม่ได้เลย
นะคะ ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้แหละ
ใช่
<laughs> คือถ้าไม่ทำก็คือไม่ได้คือมันแฟร์ที่สุดคือทำให้คุณนัทรู้สึกว่าเอ้ยมันใช่เลย
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
ทำได้ตามเนื้อศักยภาพที่เรามีใช่ไหมครับ
ใช่แล้วหนูคิดว่าถ้าเราเข้ามาแล้วเราก็ต้องทำให้ได้สิเราต้องรอดสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับแล้วเข้ามานี่ตัดสินใจเข้าโครงการ FA เลยไหม
ตัดสินใจเลยค่ะตั้งแต่เดือนแรกเลยค่ะ
มีความกังวลไหมในการที่จะก้าวข้ามจากอาชีพหนึ่งที่เราทำอยู่ที่เราได้เงินเดือนประจำแล้วออกมาเป็นตัวแทน full time เนี่ย
ถามจริงๆกังวลไหมจริงๆนะก็กังวลนิดหน่อยนะคะแต่ว่า ความกังวลน่ะมันน้อยกว่าความที่เราจะต้องเลี้ยงดูครอบครัวค่ะ
อืม
ใช่เรารู้สึกว่าเราอะไม่มีทางถอยแล้วนะคือยังไงวันเนี้ยเราต้องทำให้เต็มที่อะค่ะเพราะว่าถ้าเราตัดสินใจครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่เพราะด้วยว่าพ่อแม่ของเราที่ฝากฝังไว้ว่าแบบจะเกษียณสุขตอนอายุเยอะตอนแก่ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะปรากฏว่าเราอะตัดสินใจที่จะมาอยู่ในอาชีพที่มันเหมือนแบบคนภายนอกมองว่ามันไม่มั่นคงอะค่ะใช่
อืม ครับ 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 อืมครับ อืม
แล้วก็พอตัดสินใจแล้วอะก็ เราก็มุ่งมั่นเลยคือหารายชื่อไว้เลยคือทำอะไรไว้เลยอะค่ะ
ครับ วันนั้นไปกับสามีด้วย
ใช่ค่ะ
สามีมาด้วยเลยไหมหรือว่ามาคนเดียวก่อน
สามีบอกว่าคือเราคุยกันว่า วันนี้เราจะต้อง move on สักคนหนึ่ง
ครับ
นะคะแล้วก็ คือเราก็เลยคุยกันว่าคนที่มีคุณสมบัตินั้นเนี่ยก็คือหนู
ครับ จริงๆผู้ชายคือเพศเสียสละเนาะคือแบบจะเปิดทางให้สุภาพสตรีก่อน
<laughs> พอดีสามีนะเขาก็ยังไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับตัวเขาในเขาที่เขามุมมองของเขานะคะ
ครับ ครับ แล้วทุกวันนี้สามีมาเป็นตัวแทนไหม
ยังค่ะ
ยังใช่ไหม
ใช
ก็เหมือนก็ดูแลลูกด้วย
่ ดูแลแล้วก็เป็นเหมือน support นะในข้างหลังค่ะ
จริงๆจะมาคู่ก็ได้หรือจะมาคนเดียวก็ได้เพราะไงก็คือตลาดของคู่ชีวิตก็คือตลาดของเราแหละมันสามารถ manage จัดการได้มันอยู่ที่เรานะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับก็เลยตัดสินใจเข้าโครงการ FA
ใช่ค่ะ
ถามนิดนึงอยู่ AA มาตอนนี้ปีครึ่งใช่ไหมครับ
ปีเกือบ2 ปีแล้วค่ะ
เกือบ 2 ปีหารายได้จากที่นี่ได้เท่าไหร่แล้วจำได้ไหม
ก็ ในช่วงตอนนี้เข้ามามิถุนาปี61ใช่ไหมคะครึ่งปีแรกเนี่ยก็จะ
ครับ
ได้รายได้อยู่ประมาณล้านกว่าบาทค่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็พอเรามาทำเต็มปีเนี่ยรายได้เราประมาณ2 ล้านกว่าบาท
2 ล้านกว่า
ถ้าเทียบเท่าก็ประมาณเกือบ4 ล้านแล้วอะค่ะ
3 เกือบ 4 ล้านที่หาได้
ใช่ค่ะ
โอเคไหม
รู้สึกแบบว่าฉันไปอยู่ที่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
แต่จริงๆแล้วบางคนอาจจะมาก่อนหน้านั้นอาจจะไม่ใช่จังหวะ
<laughs> ใช่ค่ะ
มาจังหวะนี้อาจจะเป็นจังหวะที่ใช่นะครับหรือมาตอนนี้ไม่ใช่อนาคตอาจจะใช่คือทุกอย่างมันมีหลายปัจจัยหลายเงื่อนไขแต่นี่คือคุณนัทมาในช่วงปีกว่าๆเกือบ2
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปีก็หารายได้มาเกือบ4 ล้านนะครับก็
ค่ะ
คือเราก็ไม่อยากจะไปเหมือนไปเปรียบเทียบงานทุกอย่างดีหมดแต่ว่ามันทำให้เส้นทางหรือเป้าหมายชีวิตมันกระชับและสั้นลง
คือมุมมองของแนทอะแนทรู้สึกว่าเอาแค่ปีเดียวที่แนททำงานเต็มปีในปีที่แล้วนะคะแนทรู้สึกว่าเราอะรายได้2
ครับ
ล้านกว่าเทียบเท่ากับเราทำงานธนาคารที่เราทำอยู่ถึง10
ครับ
ปีอะค่ะ
อืม
คือแนทมองว่าวันนี้เราอยู่เราถ้าเราอยู่ไปวันๆอยู่เพื่อตัวเองอะเราทำได้แต่ถ้าเรามีคนที่เรารักแล้วเราต้องดูแลเขาอะเราก็คือต้องรีบที่จะร่นระยะเวลาความสำเร็จให้มันเร็วที่สุดอะค่ะพี่ใช่
ครับ ครับคือต้องขยับตัวแล้ว
ต้องขยับแล้ว
ใช่ไหมครับ คือพอมาถึงจริงๆพอบอกว่าอยู่ธนาคาร เหมือนพื้นฐานก็ต้องขายประกันเหมือนกันแหละใช่ไหมอยู่หน้าเคาน์เตอร์เคยขายประกันเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพอมาเป็นตัวแทนเราก็ต้องขายประกัน
ใช่ค่ะ
ยากง่ายต่างกันไหม
ต่างกันมากค่ะ
ครับ
เพราะว่าการที่เราอยู่ธนาคารเนี่ยคือเรามีลูกค้าที่เขาจงรักภักดีกับธนาคารอยู่แล้วนะคะบางคนก็คือเหมือนแค่ย้ายเงินฝากของเขามาเป็นแบบทำเป็นประกันในรูปแบบของประกันนะคะซึ่งแบบการที่จะได้เบี้ยล้านเบี้ย10
ครับ ครับ
ล้านนี่คือแบบง่ายมากเลยในที่สาขาที่นั้นเคยขายอยู่
อืม ถามนิดนึงอยากรู้ขายเบี้ย10 ล้านได้คอมมิชชั่นเท่าไหร่ เยอะไหม
และไม่เคยได้คอมมิชชั่นเลยค่ะ
ฮะจริงป่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอขายเก็บเบี้ยมาเป็นแบบเป็นล้านเป็น10 ล้านก็ไม่ได้คอมเหรอครับ
ค่ะ
อาจจะเบอร์หลายๆองค์กรอาจจะแบบรวมเป็นด้วยกัน
ใช่ค่ะเป็น
เนาะแล้วมาผูกเป็นโบนัสเป็น incentive
เหมือนแบบว่ารวมเป็นส่วนกลางค่ะของสาขาแต่ว่าถ้าเป็นแบบ
อืม โอ้
ในสายงานธนาคารเอกชนของเพื่อนนั้นเนี่ยก็ได้นะคะได้เป็นค่าคอมแต่ว่าได้น้อย
โหเคยเก็บมาสูงสุดเท่าไหร่ครับตอนอยู่ธนาคารฮะ
ก็10 กว่าล้านค่ะ
ตีมา10 ล้านเคยรู้ไหมว่าถ้า10 ล้านแล้วมาเก็บอยู่ที่เอได้เท่าไหร่แต่ก่อนอะเคยรู้ไหม
ไม่เคยรู้เลยค่ะ
อืม
พอไปฟังอ่ะแล้วเรารู้ว่าโหคนขายประกันได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอถ้าเป็นฉันฉันสู้ตายเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ จริงๆเหตุผลในการที่งานสายประกันชีวิตหรือที่ปรึกษาการเงินเขาให้คอมมิชชั่นเยอะเพราะสินค้ามันค่อนข้างมีความซับซ้อนความยากและมีเรื่องของงานบริการหลังการขายที่มันเยอะและมันสูงมากในการทำงานเขาเลยเหมือนเป็นค่าจ้างในการเจรจาให้เราไปพูดคุยกับลูกค้าเพื่อเกิดการตัดสินใจจึงได้เยอะแต่ว่าเราต้องเอาเงินตัวนี้มา
<laughs> ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
manage เพื่อดูแลเขา
เราต้องดูแลลูกค้า
ตลอดที่อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับก็ได้เยอะก็ตอนนี้หามาได้ก็3-4
ใช่ค่ะ
ล้าน ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้อะไรจากในห้องเรียน FA บ้างครับ
FA เนี่ยนะบอกเลยว่าคือนะต้องขอบคุณหัวหน้าจริงๆเพราะว่าตอนแรกเลยเนี่ยหัวหน้าปูทางให้แนทว่าแนทมี
ครับ
IC license มาแล้วต้องเข้า FA Prime ซึ่งพอเราเข้า
ครับ
FA Prime มาเราไปเจอสังคมที่ แบบ มันเป็นอีกสังคมหนึ่งอะค่ะแล้วเป็นสังคมที่มีทั้งคุณหมอมีทั้งวิศวกรเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันทุกคนไม่เรียกว่าไม่ถือยศไม่ถือตำแหน่งนะคะมาเป็นเพื่อนร่วมห้องกันเป็นที่ปรึกษาเวลามีปัญหาอะไรก็คือช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะแล้วก็เป็นการจัด
ครับ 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 อืม
เป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนการเรียนรู้ที่มันเป็นระบบมากเพราะว่าที่ห้องเรียน
อืม
FA เนี่ยเขาจะมีการสอนตั้งแต่แบบว่าคุณจะพบลูกค้ายังไงคุณจะเป็นที่ปรึกษาทางการเงินยังไงจะวางแผนให้ลูกค้ายังไงนะคะก็คือสอนแบบครบวงจรเลยจริงๆ
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็อีกทั้งว่าวิทยากรเนี่ยเราก็จะได้เจอวิทยากรเก่งๆระดับประเทศของ
อืม
AA ซึ่งหลายคนมากถ้าเกิดแบบว่าเราหาโอกาสได้น้อยมากที่จะได้เจอท่าน
เหมือนพี่เล็กประภาพรนี่เคยได้เจอไหมครับ
หนูประทับใจพี่เล็กประภาพรมากค่ะเพราะว่าพี่เล็กคือไอดอลหนูเลยตอนที่หนูเข้ามาในห้อง FA แรกๆเลยแล้วหนูรู้สึกว่าทำไมพี่เล็กอะคือเขาสู้ชีวิตมากคือเรารู้สึกว่าเราอะก็คือสู้ชีวิตแล้วนะคะแต่ว่าเราอะไม่ได้เท่าติ่งเขาเลย
ครับ อืม ครับ
คือพี่เล็กสุดยอดจริงๆมันทำให้พอหนูฟังแล้วหนูแบบไฟลุกเลยอะค่ะ
อืม
ใช่
จริงๆเสน่ห์ของอุตสาหกรรมประกันชีวิตมันก็คือในเรื่องคือเหมือนทุกคนคือเพื่อนคือพี่น้องคืออาจารย์ซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะ
เคสบางเคสบางคนเพิ่งเข้ามาไปเจอเคสนี้บางคนอยู่มาตั้งนานไม่เคยเจอเคสก็คือมีการแชร์มีแบ่งปันทุกคนไม่มีการปิดในเรื่องของเขาเรียกความลับวิธีประสบความสำเร็จเปิดเผยไปจะทำหรือเปล่าก็ไม่รู้แค่นั้นแหละ
ค่ะ ใช่ ใช่ทุกคนช่วยกันเต็มที่จริงๆเหมือนกับว่าเฮ้ยเราไม่มีการแข่งกันนะเราช่วยกันเราเป็นทีมกันเราต้องไปได้ด้วยกันอืม
ใช่ไหม ครับ เมื่อกี้นัทบอกว่าในห้องเรียนจะมีเพื่อนๆค่อนข้างหลากหลายจากหลายอาชีพบ้างมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนัทเองอาจจะมีพื้นฐานการขายมาบ้างพอชอบขายอยู่แล้วก็กลายเป็นอาจจะโชคดีแต่มันก็ต้องเป็นอีกทักษะหนึ่งที่ต้องมาปรับเปลี่ยน
ค่ะ ปรับเปลี่ยน
มีเพื่อนที่เข้ามาแล้วเขาไม่เคยเรียนงานขายมาเลยแล้วเขาช็อกไหมในการมาเรียน FA มีไหม
เยอะค่ะ
และในห้องเรียนช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ไหมครับ
ก็ทุกคนก็จะค่อยๆให้กำลังใจกันทุกคนก็จะพยายามที่จะบอกว่าเดี๋ยวเราก็คือเรียนนับหนึ่งไปด้วยกันคือจริงๆแล้วถามว่ามีประสบการณ์ไหมมันมีประสบการณ์แต่มันคนละแบบเลยและก็ต้องมีการเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดในแบบประกันที่มันแบบว่าต้องละเอียด
ครับ ครับ ครับ
ต้องแบบว่าการเข้าหาลูกค้าคือเราอยู่ธนาคารเราไม่เคยเข้าหาใครค่ะเพราะว่าลูกค้าเข้ามาแล้วลูกค้าก็มาซื้อเลย
ครับ
ใช่มันต่างกันค่ะแล้วก็ค่อยๆให้กำลังใจกันแล้วก็ค่อยๆว่าคนถ้าคนนี้เก่งเรื่องไหนก็เอามาสอนเพื่อนได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสังคมที่แบ่งปันจริงๆนะ
อืม กลายเป็นได้ที่ปรึกษาซึ่งเป็นเพื่อนมาจากหลายหลากอาชีพมีที่ปรึกษาส่วนตัวที่เป็น่กลุ่มเพื่อนที่ไว้ปรึกษากันในทุกๆด้านรวมทั้งงานประกันชีวิตด้วย
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาง่ายๆนะครับในห้องเรียนคุณมาคือแทบไม่ต้องมีอะไรมาก่อนเลยเทสิ่งที่มีทิ้งแล้วมาเริ่มต้นใหม่
หนูว่ามีแค่ใจอะ
ครับอืม
ใจอะนะคือแบบเหมือนแบบหนูว่าเราเตรียมใจมาก่อนเลยนะอันดับที่หนึ่งว่าคุณมาเนี้ยคุณต้องแบบคือเรามาเหมือน
ครับ
full time แล้วอะค่ะ
ครับ
เราต้องสู้และเราต้องเตรียมใจเตรียมรายชื่อลูกค้าให้มากพอแล้วก็เตรียมว่าเราจะทำยังไงทำงานยังไงต้องจัดให้เป็นแผนงานแล้วมีความสม่ำเสมออะค่ะ
อืม ครับ ครับ
มีวินัยตัวเองด้วย
บางคนบอกว่าไม่รู้จะไปหาใครไม่มีรายชื่อคุณเชื่อไหมครับว่าในห้องเรียนทำให้คุณมีรายชื่อแล้วคุณไปหาได้
ใช่ค่ะ
<laughs> ที่บอกว่าไม่มีคือทุกอย่างสามารถแก้และสอนได้เพราะมันเป็นองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นมาตกตะกอนมา เอาพูดง่ายเป็นร้อยๆเป็นร้อยปีอ่ะเพราะงี้
ใช
AA ภูมิภาคก็ครบรอบ100
่
ปี A ประเทศไทยก็81 ปีแล้วนะครับพูดง่ายว่าองค์ความรู้นี้มีแต่ไม่เคยมาจัดระเบียบอันนี้คือการจัดระเบียบในการสอนทำให้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
จำได้ไหมไปหาลูกค้าคนแรกตื่นเต้นไหมที่มาในฐานะที่เป็นตัวแทนประกันชีวิต
จริงๆแล้วลูกค้าคนแรกนะคะก็คือเป็นลูกชายของฝาแฝดนั่นเอง
อ๋อเป็นฝาแฝดเหรอครับ
ใช่ค่ะแนทมีฝาแฝดนะคะแล้วตอนนี้ก็คือไปเป็นตัวแทนแล้วมาเป็นทีมงานของแนทด้วยค่ะก็เป็นลูกค้ารายแรกอาจจะเราอาจจะไม่ได้เกรงแต่ว่าเราก็มีการแบบว่าคือคุยแบบว่าแบบประกันที่ละเอียดคือเราก็มีการเตรียมความรู้มาอย่างดีอะค่ะเพื่อที่เราจะแบบว่าเราไม่ได้ขายเพื่อคนรู้จักแล้วขายยังไงก็ได้แต่ว่าเราก็คือขายแบบมืออาชีพเลยนะคะ
อ๋อ ครับ อืม ครับ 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 อืม คือลูกค้าแรกๆก็จะเป็นเขาเรียกตลาดธรรมชาติคนรอบข้างที่รู้จัก
ถามว่าช่วงแรกๆนะก็ คือเราอาจจะช่วงแรกๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะหาลูกค้าที่ไหนดีนะแล้วมันก็เร็วเพราะว่าเราเข้าอาชีพแล้วเราเข้า
ครับ
FA เลยนะคะก็ต้องรีบปรับตัวรีบทำการตลาดในโซเชียล
ครับ ครับ
รีบแบบว่าไปบอกคนอื่นอย่างพวกเวลาที่เราลาออกมาก็จะมีคนสนใจเราว่าเฮ้ยอาชีพนี้มันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวบางคนก็จะบอกว่าเดี๋ยวพี่จะสนับสนุนนะบางคนก็เป็นห่วงเราอะไรเงี้ยก็จะมีหลายแบบค่ะ
ครับ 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 feedback โอเคไหมสำหรับการที่เราออกมาทำงานเป็นตัวแทนแล้วผลตอบรับจากเพื่อนๆรอบข้าง
คือช่วงแรกเพื่อนๆห่วงมากค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นี่คือห่วงมากแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่า
ครับ ครับ
พอเราทำงานไปสักพักหนึ่งเราพิสูจน์ให้เขาเห็นนะคะว่าวันนี้เรามาจริงเราทำจริงๆเราทำงานจริงๆแล้วทีเนี้ย เพื่อนตอนเนี้ยเพื่อนก็พูดว่าเออฉันคิดอยู่แล้วแหละว่าแกต้องทำได้ฉันแบบเห็นบุคลิกแกฉันก็เชื่ออยู่แล้วนะว่าแบบงานอย่างเงี้ยคือแบบเกิดมาเพื่อแกเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่
ครับ
ค่ะ
จริงๆอาชีพนี้สัมภาษณ์และคุยมาหลายคนนะครับก็เป็นอาชีพที่น่าเป็นห่วงนะครับพอเรามาทำปุ๊บทุกคนห่วงเราหมดเลยกลัวเราไม่สำเร็จกลัวนู่นนี่นั่นคือเขากังวลคือเขารักแหละคุณพ่อคุณแม่รักเราแต่พอทำใช้เวลาและการโฟกัสพิสูจน์ทุกอย่างผ่าน
น่าเป็นห่วง ใช่ค่ะ เขารัก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอาชีพนี้นะครับโดยเฉพาะมาเป็นตัวแทนประกันชีวิตจริงๆคุณไม่ต้องเข้า FA ก็สำเร็จได้นะสามารถเป็นตัวแทนเรียนรู้แล้วก็ทำงานเหมือนกันแต่
ค่ะ
FA มันจะเป็นคือมีระบบมีระเบียบมากกว่า
ค่ะ
สิ่งสำคัญหรือเสน่ห์ก็คือแผนรับรองรายได้นะครับซึ่งชี้แจงให้ฟังนะครับไม่ใช่เงินเดือนนะครับเป็นแผนรับรองรายได้ที่เราคาดว่าคุณจะทำได้โดยเอาคอมมิชชั่นในอนาคตมาให้ก่อน12 เดือนเลยเพื่อความสบายใจในการที่จะออกมาเป็นตัวแทนนะครับและคุณทำตามเป้าหมายที่มีเดือน1ถึงเดือน12ใช่ไหมครับอย่างนั้นเลือกแผนรับรองรายได้เท่าไหร่
ค่ะ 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 ของนัทต้องบอกเลยว่าพอตอนที่นัทออกจากธนาคารมาเงินรายได้นะไม่ถึง30,000อยู่แล้ว
ครับ
นะคะนัทอยู่ประมาณ20,000ทีนี้แต่ว่านัทมี IC license เขาก็เลยให้นัทเป็นขั้นต่ำของ
ครับ
FA Prime อยู่ที่30,000ค่ะ
30,000 30,000
ใช่
ใช่ถ้างั้นมองง่ายๆถ้าคือ 30,000 12 3 36ก็คือต้องทำเป้าหมายอยู่ที่ 360,000 นะครับคอมมิชชั่นที่ต้องหาให้ได้
ใช่ค่ะ
360,000 ต่อปี ทำได้ไหม
จริงๆแล้วมองว่าวิธีการทำงานเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยค่ะ
ครับ
คือเราอ่ะต้องทำให้มันมากพอแล้วเราต้องทำตั้งแต่เริ่มนะคะคือบางคนเนี่ยเขาจะเหมือนแบบว่าทำขั้นต่ำอาการเข้า
ครับ
FA เนี่ยเราทำขั้นต่ำพอทำเสร็จเราก็เหนื่อยตอนหลังแต่ของแนทนะคิดว่าแนทจะต้องปิดให้เร็วที่สุดเพื่อที่แนทจะได้โบนัสอีก
ครับ ครับ
20% คือเรารู้สึกว่าเรื่องเงินเงินทองทองมันสำคัญมากเราต้องเก็บให้หมดอะไรอย่างเงี้ย
จบเศรษฐศาสตร์มานี่
ใช่
นะ
<laughs> แล้วก็เลยปิดในช่วงเดือนที่5ค่ะ
ครับ
แล้วก็จบโครงการด้วยเทียบเท่าคุณวุฒิ MDRT ค่ะของ
ติด MDRT คือคุณวุฒิ
ค่ะ
Million Dollar Round Table ซึ่งเป็นคุณวุฒิระดับโลกนะครับที่ใครติดปุ๊บก็ต้องเดินทางไปอเมริกาหรือแคนาดาเพื่อไปประชุมนะครับก็เป็นเพียงแค่
ค่ะ
1-2% ของนักขายหรือนักที่ปรึกษาการเงินทั่วโลกนะครับที่จะติดก็นี่เป็นหนึ่งในนั้นครับก็ได้
ค่ะ
MDRT ยินดีด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับไปหาลูกค้ามาก็ลูกค้าธรรมชาติเรียบร้อย
ค่ะ
ก็กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใคร
กลุ่มลูกค้าของแนทนะคะก็จะเป็น เริ่มจากเพื่อนค่ะเริ่มจากคนที่เขารักเราแล้วก็พอเขายังไม่มีประกันตอนช่วงที่แนทเข้ามาในอาชีพแนทรู้สึกว่าประกันเนี่ยยังเป็นสินค้าที่ทุกคนยังไม่ได้มีเยอะนะคะยิ่งคนรอบตัวแนทยิ่งเป็นแบบว่าเหมือนวัยที่เพิ่งเริ่มที่จะสร้างครอบครัวแนทก็เลยมองเห็นว่าเราทุกคนควรจะมีไว้มากควรจะมีประกันไว้มากเลยเพราะว่าทุกคนยังไม่ได้เจอตัวแทนที่จะมาบอกอธิบายว่ามันเป็นยังไงมันดียังไงทุกคนแค่ยังไม่เข้าใจอะค่ะแล้วก็ไปบอกให้เขาเข้าใจว่าตรงนี้มันมีประโยชน์กับชีวิตกับ
ครับ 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 ครับ
คนลูกกับพ่อแม่ของเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ
ก็ทำให้แนทแบบว่าเปิดตลาดในกลุ่มเพื่อนกลุ่มคนรู้จักแต่ว่าแนทไม่ได้เปิดในครอบครัวนะคะใช่ค่ะ
เมื่อกี้ ครับก็เปิดกลุ่มเพื่อนคนรู้จักอยู่ที่เราจะถนัดลูกค้าบางคนถนัดลูกค้าที่ไม่รู้จักด้วยซ้ำก็แล้วแต่จริตหรือความชอบส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
ก่อนเข้ารายการผมได้คุยกับสามีของคุณแนทนะครับว่า
<laughs>
บุคลิกการทำงานเขาเป็นไงก็บอกโหขยันมากกลางค่ำกลางคืนนอนดึกทำการบ้านลูกค้าแต่ละคนที่จะไปเจอเป็นใครเขา
ค่ะ
มีนิดความต้องการในการจะทำประกันอะไรคือวิเคราะห์ลูกค้าดึกมากทุกคืนก่อนจะเจอส่งผลให้ปีที่แล้วเก็บมากี่รายนะครับ
ค่ะ ค่ะ 83รายค่ะ
โอ้ 83รายนี่แข็งแรงมากนะครับในการขายขยันจำนวนรายและเบี้ยก็ไม่น้อยเบี้ยใหญ่สุดที่เก็บเท่าไหร่
เรื่อง เบี้ยใหญ่สุดนะเราเก็บมาเป็นลูกค้า EGP รายแรกก็คือ 250,000 ค่ะ
250,000
อันนี้คือใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้ว เนื่องจากว่าตัวนายเองนะไม่ได้มีลูกค้ารายใหญ่ไม่ได้มีกลุ่มตลาดรายใหญ่เลยนะก็เลยมองว่าการที่เราทำจำนวนรายให้เยอะเราก็สามารถที่จะเป็นติดคุณวุฒิได้เช่นกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะก็เลยตั้งใจ
ครับ ครับ ครับนี่แสดงว่าเป็นตัวอย่างของนักขายที่มีความขยันจำนวนราย80รายครึ่งปีแรกก็50รายได้นะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ขยันทำงานเราจะเป็นนักขายรายใหญ่ก็ได้หรือจะเป็นนักขายรายย่อยก็ได้อันนี้ถ้าแอบกลับไปติดต่อลูกค้าที่เก็บเบี้ยมา10กว่าล้านนะครับไม่แน่นะอาจจะเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเราเองก็ได้
ขอบคุณค่ะ
นะครับ อ่ะท้ายนี้อยากให้คุณแนทฝากอะไรกับเพื่อนๆหน่อยครับว่าถ้าเขาสนใจอยากจะมาเป็นตัวแทนประกันชีวิตถึงแม้ตอนนี้ยังสอบไม่ได้นะครับเดี๋ยวพ้นภาวะวิกฤตโควิดแล้วคุณไปสอบก็ได้เพราะเรามีการเรียน on board ด้วยแต่การเรียน
ค่ะ
on board พร้อมทุกอย่างแล้วควรต้องเข้า FA ไหม
จริงๆแล้วมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากเลยสำหรับผู้มุ่งหวังหรือว่าทุกๆคนที่สนใจเข้ามาในอาชีพนี้นะมองว่าอันเนี้ยมันโครงการ FA เนี่ยมันเป็นครั้งเดียวที่คุณจะสามารถที่จะเข้าได้นะคะคุณมีเวลาแค่1ปีเท่านั้นที่คุณจะเข้าในอาชีพในโครงการนี้แล้วโครงการนี้ให้อะไรบ้างโครงการนี้ให้ทุกอย่างที่ให้ความเป็นมืออาชีพกับตัวเราให้ความที่ลูกค้าจะต้องไว้วางใจเราเพราะภาพลักษณ์ของโครงการนี้เป็นอะไรที่เราจะดูมืออาชีพแล้วก็เราจะมีความรู้มากๆนะคะ โครงการนี้ ให้ทั้งเพื่อนให้สังคมให้สิ่งดีๆให้เราได้ส่งต่อ สิ่ง ส่งต่ออาชีพดีๆให้กับผู้คนค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะลองมองถึงอาชีพดีๆที่ให้ทั้งรายได้เวลาความก้าวหน้าคือเราสามารถกำหนดได้ด้วยตัวเองค่ะเป็นอะไรที่แฟร์ที่สุดแล้วอะค่ะ ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่มี 3I ลองไปดูนะครับมันมี 3I ที่สามารถกระทบได้หมดนะครับทั้ง Income Independent นะครับในเรื่องของอีกอันนึงอะไรนะ ลืมไปเลยนะ
Impact
3I อิสรภาพทางการเงินนะครับ Impact คนรอบข้างนะครับแล้วก็มันจะให้ประโยชน์ในการทำงานของเรานะครับสามารถกระทบกับคนรอบข้างให้เขาเรียกได้ว่าเติบโตมากับเราได้ด้วยนะครับก็ลองเลือกดูครับอาชีพนี้เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เปิดโจทย์และตอบโจทย์ให้กับพวกเราด้วยถ้าใช่ก็ลองดูนะครับขอบคุณคุณแนทมากๆนะครับที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ครับคุณนิษฐาหงมัจฉา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
FA Prime เบียงแบงคอกนะครับรุ่น 41 จากหน่วย B Pro 61 นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากครับครับผม
ขอบคุณนะคะ